ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະ. ມື້ນີ້ກໍພົບກັບຊ່ອງຂອງຕຸກຕາສາວน้อยล้องชานອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກເປັນຈາກການແຫ່ຂະບວນແລ້ວ ແລ້ວເປັນມື້ອື່ນເຊົ້າມາເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຊິໄປໃສ່ບາດເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຕັ້ງກອງຢູ່ວັດ ກໍຕ້ອງແບບແຕ່ລະເຮືອຕ້ອງໄປໃສ່ບາດ ແລ້ວຕົວແທນຢູ່ເຮືອນ້ອງຕຸກກໍຄືນ້ອງຕຸກເອງເນາະ. ສ່ວນກຸກກິກຈະໄປຂາຍເຄື່ອງຢູ່ວັດເນາະ. ຄືຄຳວ່າຂາຍເຄື່ອງນີ້ແທ້ຈິງແລ້ວກໍແບບໄປບໍ່ແບບເຮັດໃຫ້ຄົນທີ່ໄປວັດກິນຊື່ໆ ແບບບໍ່ໄດ້ຈ່າຍ ແບບບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ. ແຕ່ວ່າທີ່ຄຳວ່າຂາຍຫັ້ນ ແບບມັນເປັນຕາມຮີດຄອງທີ່ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນພາເວົ້າ ແຕ່ແທ້ຈິງແລ້ວກໍເປັນຄ້າຍໆຄືແບບເອົາໄປໃຫ້ກິນຊື່ໆ ເຮັດໃຫ້ກິນຊື່ໆ. ແລ້ວນີ້ນ້ອງຕຸກກັບນ້ອງກິກຈະໄປເນາະ. ສ່ວນກຸກກິກຈະບໍ່ໄດ້ໄປໃສ່ບາດເນາະ ເພາະວ່າແມ່ຕູ້ສີໄປແລ້ວເນາະ. ສ່ວນນ້ອງຕຸກ <laughs> ເອົາແມ່ໄປລະ ແມ່ຕູ້ອະ ແມ່ຕູ້ຕໍ່ໄປ. ສ່ວນນ້ອງຕຸກຊິໄປເອົານີ້ໃສ່ບາດເນາະ ເພາະວ່າມີຫຼາຍອົງກໍເລີຍຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຫຼາຍ ຕ້ອງຊື້ຂອງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ດຽວໄປກັບນ້ອງກຸກກິກສອງຄົນເນາະ. ຊຸດທີ່ເຮົາຈະໃສ່ໄປວັດເນາະ. ງາມຢູ່ອະກິກ? ນີ້ທຸກຄົນ ເປັນເຄື່ອງທີ່ເຮົາຈະໃສ່ໄປວັດເນາະ ຂະໜົມເຕັມເລີຍ ແລ້ວກໍໃສ່ເງິນແດ່ ເຮົາຈະເອົາດອກໄມ້ແດ່ເນາະ.
ລັກດອກໄມ້
ໄມ່ໄດ້ລັກ ນີ້ທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກຈະຍ່າງອ້ອມໄປທາງນີ້ເນາະ. ນັ້ນໃຜມາ? ເອີຍ ອູ້ມາເນາະທຸກຄົນ ເອີຍ ອູ້ກໍມາໃສ່ບາດນະ. ໃສ່ເສື້ອฉัน เธอ ฉันนี่แหละใส่เสื้อเธอ ດູດາ
ລົງມາເລີຍ.
ມາແຕ່ເຊົ້າ.
ມືດມືອະ. ເອົາໜັງກະເຈລົດ ໂອ້ຍ ຫ້ອຍເພື່ອນ ເຂົາໄປເອົາໄປນຳ ໄປເສຍລະ. ອ້າວ ນາງບໍ່ໄປວ່ານາງກິກ?
ບໍ່.
ໄປຂາຍເຄື່ອງຊ່ວຍເພິ່ນ. ບໍ່ ຂາຍເຄື່ອງຢູ່ວັດເດ້.
ອໍ ຂາຍເຄື່ອງຢູ່ນອກນີ້ກໍ
ແມ່ນຫວາ?
ເຄື່ອງຍ່ອຍໆ 10 ອິນນີ້.
ເພິ່ນວ່າໄປຂາຍຊ່ວຍ. ໄປ ໂອ້ ພີ່ອູແຕ່ງຕົວສວຍນະວັນນີ້ ຊຸດນະສວຍ ຄົນໄມ່ສວຍ. ໄປ
ເອົານີ້ອອກໄປເລີຍ ໄວ້ລົດຕົວນີ້ ໄວ້ໃຫ້ມັນ
ຍ່າງໄປທາງດຽວ.
นั่งตามทางลูก
หน้าพระจันทร์เป็นไรตัว หน้าพระจันทร์เป็นไร
โอ้โห กุ๊กกิ๊ก เอ๊ะ เดี๋ยวไปใส่บาตรนุ่งอันนี้วะ
บ่ บ่ใส่
ใส่ เมื่อคืนก็ไปนอนวะ
บ่ บ่ได้นอน
อ้าว ไปเดี๋ยวไปนอน
ไปนอนอยู่วัด เพราะเขาบ่ได้บ่สิเด็ก
ມື້ນີ້ຕິເພິ່ນບວດນະ.
ถามนี่ตู้มักแห่นี่แห่ มักบ่ มักอะไรอันนี้ อู้ นางค่ะ เราไปซื้อเถิดนี่
สบายดีทุกคน หรือสบายดีเนาะ สบายดี นี่ทุกคน เฮามาฮอดวัดแล้วเนาะ นี่เป็นหม่องที่เพิ่นจัดเรียงไว้ที่แบบว่าจะให้อันคนที่มาใส่บาตรใส่เนาะ แต่ก่อนเพิ่นใส่อยู่เทิงเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอากองใส่ ก็เลยได้ย้ายลงมาใส่อยู่ก้องเนาะ เพราะว่าหลาย หลายบาตร เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะทุกคน หมอกยังหลายๆ อยู่ นั่ง นั่ง เดี๋ยวฉันถ่ายนี่แป๊บ นี่ทุกคน นี่เป็นพาข้าวที่เพิ่นเอามาถวายให้พระเนาะทุกคน เพิ่นเกียมไว้ให้
เอา เอา เอาเด้
ทุกคน คนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะ
จะเป็นการให้ขอบคุณญาติโยมแก่พระองค์ด้วยกัน ขอบอกความห่วงของคนของเขา และก็ขอบคุณญาติโยมที่อยู่ไกลและอยู่ไกล ก็ให้ทำให้ ก็ว่าเพิ่นได้บวชเป็นพระแล้ว แต่ว่าได้มาตั้งองค์บวชอยู่ที่วัดบ้านพุทธ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัม ธัมมัง มิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ กุกุสันโธ ทัสสะโพ สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ธัมมะสารถิ สัตถา
เต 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 ตัง ปะนิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมา วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะ เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะ โอรัสสะเสนะมารัง ทานัง ทิทัง มาเวทิตา จิตวา มุนินโท ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะมะติโยติตาสะปะระเตโก ระวะกา มะกะลัง คาถา ยะปัง คันเตสุทัง ตาวิธินา จิตวา โส ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะสะวะลัง อติมัตตะ ตังสาวะเก จะตะวะสะเว โมเนโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ โอเทสะกา อาสุธานุทันตัง ทาวันติโยสนะปะทังคุลิมาลวะทัง วิธิมิตัง จิตวา
ນີ້ທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກມາເຈີເອື້ອຍບອມເນາະທຸກຄົນ ນີ້
ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ.
ມາໃສ່ບາດຫວາ?
ແມ່ນ.
ໃສ່ບາດ.
ບາດຢູ່ນຳແມ່.
ເອີ ຄືບໍ່ເຮັດດຽວຫວາ?
ເອື້ອຍໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນ.
ຈະເຮັດເຮົາບໍ່? ບໍ່ເຮັດດຽວ. ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຕິ?
ຍັງ.
ເອີ ເອື້ອຍບອມ ເອີ ຢູ່ບໍ່ມາ?
ບໍ່ສະບາຍ.
ເອີ ຢູ່ບໍ່ໃສ່?
ບໍ່ສະบາຍ.
ເອີ ບໍ່ສະບາຍ. ເປັນເດີບໍ່ສະບາຍ?
ເອີຍ ເປັນເລື່ອງບໍ່ສະບາຍ.
ເອີ ເລື່ອງບໍ່ສະບາຍ. ນຶກວ່າເປັນຫວັດເປັນໄອ.
ชยมังคลานิ เอ ทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สังเฆนะ ปิฏะกะตะยานุภาเวนะ ชินะสาวะกาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภะยา สัพเพ เต อันตะรายา เต เต อุปัททะวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อะวะมัง วินัสสันตุ อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑ ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สุขะโรคะภะยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททะวา อะเนกา อันตะรายา สันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ ยา ชีวา สิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพ พุทธานุภา
ເຮັດຈັ່ງໃດຫົວຈົນບໍ່ຟື້ນເລີຍ.
ຮະ ຍັງບໍ່ລຸກອີກ.
ຮາກເບິດຄືນນອນໄໝ ຫາງເຮືອງມາໃສ່ບາດແລ້ວນະ. ຕິດກົ້ນຢູ່ນີ້ ອີແມ່ກໍມານອນຢູ່ວັດ ໃຜກໍມານອນ ເປັນໄຂ້. ມື້ນີ້ໄດ້ກິນອີກບໍ່?
ເອີ ຊິແມ່ນແລ້ວຢູ່ຫັ້ນ.
ຫື?
ຊິກິນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າບໍ່ທັນໄດ້ເມືອຕິ? ເອີ ໄປກິນນ້ຳກັນຕອນຊ່ວຍ.
ໄປ
ຮະ?
ແລ້ວນີ້ແລ້ວກໍໄປ.
ເອີ ດຽວຢູ່ດີມີແຮງ.
ເຮັດຢູທູບ ຢູທູບນາງຕຸກ.
ຄືບໍ່ຮ້ອງພໍ່ມານຳ ຮະ?
ລູກໃສ່ເຄື່ອງລະ ແຕ່ງເຄື່ອງລະບໍ່ໄຫວ. ໃຫຍ່ແລ້ວເດີ ລູກສາວກະ
ມາຈັບໄປພຸ້ນເລີຍ. ໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນ ນັ່ງຢູ່ພຸ້ນ.
ໃສ່ບາດແລ້ວຈັ່ງຊິໄປຫາ.
ເຕັມ.
ຈັບອອກແລ້ວແມ່.
ບາດເນາະ.
ບາດຈະໃນຖົງຢາງ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ.
ນົບຫົວໂຕະເລີຍແມ່. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ນົບບາດນີ້ ນົບ ຕຸກມາບໍ່ເຄີຍໃສ່ບາດເນາະ.
ບາດລະວັງເກີດເຂົ້າວັດເທື່ອ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ແອເນາະ ແມ່ແອເນາະ ນີ້ເນາະ. ຊິໄປເບິ່ງເອື້ອຍອູ້ເດີ ກັບລົດຈະນາເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ບອກໄຂ່ຫິນຊໍພ້ອມໄດ້ຫັ້ນນະ ບອກໄຂ່ຫິນຊໍພ້ອມໄດ້ຫັ້ນນະ.
ຄວາມສວຍນີ້ສູສີກັນຢູ່ນະ.
ເລີດກວ່າ ເລີດກວ່າ
ເລີດກວ່າ.
ໂຍ ປະກາລາຈາ ມາຕາປິຕາ ຈາຍາ ຈາຕາປິຍາ ມາມັງ ຈັນຕິມາລາຈາ ໂຄນາວັນຕາ ນາລາປິຍາ ພົມມາມາລາຈາ ອິນທາຈາ ໂຄໂລ ปะภาวะจาเทวตา ธรรมสาภาเวนิกาภิจาสเปสัทธาสุเอโอโตปุญญานิปาตาตานิเตสุขันตติเวทาเนโตวิปากาเตภะโวมัตตา อาหินิตาโอติเตทัญจาติภาหังสุลาเภเทวตันุปาทามันเตทานันเตสันตเย ยาวาติภานาโตมามันนาสันโตสัพพะทาเทวยาภาสโตภะเวภะเวอุตุจิตังสติปัญญาสังเวโก มาทานาพันโตโลภาสังฆาตุจาวิเนตุเมโพธาติภาวะโลนาโตธัมโมนาโตวะลุตาโมนาโตปะเจกาพุทโธ เอโสธรรมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันโตมาทุกขปตาจานิสุขาพยาปตาจานิพยาโสกปตา สัพเพติปานิโนเอตังเตปะทาวิโก กาเล เอเจสัพพพุทธานังอังคปะโต ปะโม ทังเทสุนังปะตัง อาลังสุปาปะตังโส ติตังสุขันโนสุโมโตจาสุจิทังพระมจาเร กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกรรมัง ปิเตปะทังกินังปะทังกินังนิกังตวานะลาพันตาเจ ปะทาเก เน ขอบคุณญาติโยมลูกหลานผู้ใครดังธรรมะคำปรารถนาทุกผู้ทุกคนจงพากันหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยได้ตามที่มีตามโชคอายุวันโนสุขังพลังทอ
เปียก
เนาะทุกคนนี่กะใส่บาตรไปแล้วที่พอยเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กกะจะปิดคลิปเลยเนาะทุกคนนี่กำลังย่างมาเหือนเนาะ <laughs> นะครับนักข่าวไหน
ราคาบ่ด้วย
ก็คิดตัว
กล้องนี้ดีขนาดเลยกล้องนี้
กล้องดีขนาด
ตัวจริงกับเปลวนั่นเด้อเม
ตัวจริงพูดนะ
เออย่า แต่เรายอมรับว่าขี้ลายกว่า
แม่น
ฝากทุกคนเดี๋ยวปิดคลิปแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ย่างเมื่อ
Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตุ้ยคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบาย